ชาหมักคอมบูชาบิทเก้นดื่มกับอะไรก็อร่อย มีโปรไบโอติกที่มีชีวิตด้วยนะ เปรี้ยวหน่อย
อร่อยใช่เลย
มาแรงเกินคาดสำหรับเป็นอย่างบุญของอินดี้หนุ่มไทยบ้านต้น สะเดา ที่บอกเลยว่ายอดวิวยอดขอฟังพุ่งทุกช่อง ล่าสุดยอดวิวใน YouTube ก็ทะลุ 20 ล้านวิวไปแล้วค่ะ งานนี้เจ้าตัวจะรู้สึกยังไงบ้างไปฟังกันค่ะ
21 ล้านวิวครับสำหรับเป็นอย่างบุญครับผมไม่คิดเลยครับ เราทำกันด้วยแบบไทยบ้านทำครับ ไม่คิดว่าผลตอบรับจะดีขนาดนี้ครับ
แต่ก่อนที่จะมาทำเป็นแนวเนี้ยจริงๆเราเล่นมาหลายแนวมากๆแนวแบบลึกๆหน่อย
หลายแนวครับ ใช่จะลึกๆหน่อยจะลึกๆหน่อยครับจะเข้าใจยากหน่อยครับ คนทำยังไม่ค่อยเข้าใจเลย <laughs> ก็เลยต้องลองปรับเปลี่ยนดูครับ อันนี้แหละคือพื้นฐานที่เราถนัดอยู่แล้วทั้งเรื่องของภาษานะครับ แล้วก็เรื่องของดนตรีครับ เพราะว่าผมถนัดแนวดนตรีพื้นบ้านอยู่แล้วครับ
ค่ะ
จริงๆเราควรจะกลับมาดูว่า standard ของเรานะคืออะไรครับนี่แหละครับ สิ่งที่ <laughs> ตามหาจนเจอก็คือสิ่งที่อยู่กับเรานี่แหละครับ
กระแสดีข้ามคืนข้ามวันอะไรเงี้ยเรารู้สึกตื่นเต้นไหมวันนั้นอะวันที่แบบอยู่ดีแบบยอดวิวพุ่งอะไรเงี้ย
โอ้โห <laughs> ตื่นเต้นครับตกใจเลยครับ ตอนแรกตกใจ TikTok ก่อนเนาะก่อนจะปีใหม่ครับ ปล่อยคลิปนั้นไปครับ ก็คือมัน เด้งมาแบบงงๆเลยครับ ในคลิปแรกครับ หลังจากนั้นคนก็เริ่มใช้แผ่นเสียงเยอะขึ้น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 ครับ ตอนแรกไม่คิดเลยว่าเพลงนี้จะไปได้ถึงแบบทั้งรถแห่ในผับ ร้านนั่งชิลหรือว่า โอกาสต่างๆ ที่เพื่อนๆนักดนตรีรู้จักกันนะครับเขาก็ส่งคลิปวิดีโอมาเฮ้ยมันได้เหรอ รถแห่ก็ได้เหรออะไรอย่างเงี้ย งานแต่งจริงๆมันควรจะไปอยู่กับงานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยครับ คือมันไปรถแห่เลยเหรอก็งงเหมือนกันครับ
เรียกว่าออกอาละวาดทุกพื้นที่จริงๆ สุดยอดไปเลยค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย